น้ำที่เกาะมันในมันนอกเกาะทะลุ
สวัสดีค่ะ มาดำน้ำค่ะ
ปลาพยูนมาลงเกยตื้นแถวนี้ค่ะปลาพยูนขาดน้ำเค็มมาหลายปีแล้วค่ะ
หายากมากค่ะ
พยูน
สู้ๆค่ะ
โอ้พี่ก้อยจัดเต็ม
เต็มจัดเต็ม
กิโลวานโอ้
แต่ละคนจัดจ้าเป็นนั้นเลยอ่ะ
มาเลย
ดีมากเลยค่ะ ถามสิคะแต่ก็
ดูสิคะจากกล้องกำลังปรับอยู่ อยากเกี้ยงเลย
อร่อยค่ะข้าวทุกจานนะ ต้องอยู่กับสะอาดใช่ไหมคะ
พ่อแม่พันธุ์เลย
ให้ติดภาษาอังกฤษหน่อย
แม่มาเตรียมมา เหนื่อยไง
พอมองเห็นพอไหม โอ้โหมาทางนี้บ้างอาจารย์มาทางนี้บ้าง มันจะได้สมดุล
หนึ่ง สอง สาม
ขอให้ทุกคนลง เนี่ยถ้าลองดูนะคะ อันที่ยาวที่สุดรอบใต้ตูดอันนี้รอบอันนี้ข้างหน้าถ้ายาว
ไม่ใส่ตีน
มันมี ต้องหายใจทางปากครับ ต้องหายใจทางปากครับ เส้นผมนะครับพี่เส้นผม
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
ได้ก็ได้เชือกไป
เพราะเดี๋ยวมันเหนื่อย
เนี่ย
เร็วเร็ว
เรือ
เร็ว
ตามมาสิคุณพลอย คนนั้นเป็นไรป่ะน่ะ เป็นไรเปล่า โอ้เป็นไรเปล่า โอ้โห เล่นน้ำเลย พี่ลงมานะพี่อาจจะมีภารกิจ อยู่ห่างๆพอ เล่นในร่มเงา
โอ๊ยเป็นตะคริว
คิดว่าถ้าไปลึก
เธอ
ธรรมชาติปลาพายุนี่บอกเลย
มากเลยนะ
อย่างที่เขาว่าแหละนะจ๊ะ พี่นีขึ้นไปก่อน จับเราไว้จับเรา เมนจะจับ
มีกองเชียร์ โอ้ภาพจะไม่ได้โฟกัสเลยหน้าบอกเลย โฟกัสภาพอยู่
กุญแจ455จ้า
แอปแบ๊วหน่อย
ก่อนแกไม่ขึ้น
เป็นไรอ่ะ ความคิดสร้างสรรค์
นี่เริ่ม
เนี่ยได้บนได้ก่อเจดีย์ไซน์อ่ะ
ทำอะไรอ่ะคนนี้ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร เพลงรอบเพลงรอบ
ให้เธอได้อุ่น ก่อนนอนคืนนี้ มาโรยมาลา ไป รวมกัน กายอยู่ในความฝัน ให้เธอได้อบอุ่น ร้องทั้งนั้นเลยที่จะมาไปไหนเนี่ยไม่ได้เฉพาะนักร้องนะคะหลายเป็นแค่เรื่องพอค่ะนักร้องเรามีมาเป็นพัน
เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปวนแปร มันไม่แค่และไม่หวังมาคนในลิ้นชา ที่ปิดตายก็รักเรา ให้อาย
ปล่อยเวลาที่เขาไม่ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆคิดอะไรไม่ได้
เรียนวิชากร เรื่องใครเห็นด้วยตบมือสิโอ้โห สุดยอดสุดยอด ใจให้พอดีเหลือเกิน ครับ จากเจ้าสี่นะครับเรียบร้อยแล้วเจ้าสี่ ผู้นำนะครับผู้บริหารโรงเรียนวิชากรทำให้เรามีความสุขในวันนี้นะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะมาเลยค่ะทุกคน
มาแตะๆกันเร็ว แตะกัน
ไม่ต้องเขิน
รูปหล่ออะไรรูปหล่ออะไร ถามต้องดิ ต้องรูปหล่อแล้ว เขาไม่ทำอะไรที่ต้องมาต้มมาเนาะ แล้วเขียนตำแหน่งด้วยเหรอ แล้วมีการโรงเรียนวิชากรดินแดง เชิญค่ะคณะ ตัวเองเล็กอยู่แถวหน้า
ครับ